การแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีไทย แอล พี จี เอ ทัวร์ สองพันยี่สิบเอ็ด รายการ เอส เอ ที เอ็น เอส ดี เอฟ ไทย แอล พี จี เอ แชมเปี้ยนชิพ แมตช์เปิดฤดูกาล ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ที่สนามกลางปีกอล์ฟคลับ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จัดแข่งขันภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวด จบการแข่งขันวันแรกแล้วนะครับ ปรากฏว่าพัชรจุฑาคงกระพันธ์ อดีตนักกอล์ฟที่เคยไปเล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์ทำผลงานยอดเยี่ยม ทำ ห้า เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้สกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็นผู้นำ โดยมีชนชีวาวงรัตน์ นักกอล์ฟสมัครเล่นที่ทำ หนึ่ง อีเกิล สี่ เบอร์ดี้เสีย สาม โบกี้ ตามมาเป็นอันดับสองร่วม สกอร์ สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า เท่ากับณัฐกิตตาวงทวีลาภ นักกอล์ฟสมัครเล่นอีกคนที่ทำ หนึ่ง อีเกิล สอง เบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้ ส่วนอันดับที่สี่ ชมพัฒน์พงธนารักษ์ที่ทำ หก เบอร์ดี้เสีย สี่ โบกี้ สกอร์ สอง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ ด้านอันดับที่ห้าร่วมมีถึง ห้า คน ประกอบไปด้วยนนทยาศรีสว่าง ชลดาชยนันท์ อัญมณีวงอรุณ และวัญชนาโพเรืองรอง นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรี